ไรอัลกาจบัณฑิต นะครับ ตอนนี้ต้องขอเวลาแป๊บนึงนะครับ
เวลา 3 ชั่วโมง
วันนี้ 3 ชั่วโมงครึ่ง พวกเรากลับมาก่อนดีกว่าไหม อยู่เป็นเพื่อนน้องอยู่เป็นเพื่อนน้อง เดี๋ยวขอเวลาแป๊บนึงนะครับ เอาตายแล้วเส้นผมไม่ได้มีหมดกันนะไรอัล
เสร็จปิดนะ
ผมอยากจริงๆขออนุญาตต้องบอกนะครับผมว่า ขนาดผมยกอยู่ข้างล่าง ยังหนักมากๆ ใครมีหวีครับขอยืมให้นะครับแป๊บหนึ่งได้ไหมครับ ไหวไหม ไหวไหม น้องใช้มือมา ให้ยืมไปแป๊บเดียวเธอเขาไปยืนสวยอยู่นะ ชื่ออีโบ